แวะตลาด
พี่จ๋าแคบหมูถุงละร้อยแถมน้ำพริกหนุ่มชุดละร้อยเดียวเลยจ้า ชิมได้จ้ะขายร้อยยี่สิบวันนี้ลดเหลือร้อยเดียวเลยจ้ะ
แปดสิบค่ะพี่คะเนี่ยหมูส้มแปดสิบบาทจ้า
แพ็คคู่ร้อยห้าสิบพี่จ๋า
เจ้าคิดตัวข่อยได้เจ็ดร้อย
ได้เลยนะเจียวใส่ไข่ได้นะทำข้าวผัดแหนมได้
ซาลาปาเลยค่ะ
ข้างหลัง
แค่ผมมีนะคะคุณพี่คะไหนหมูส้มค่ะ
ตลาดมูเซอร์ มีแต่ผลไม้ผักนะคะ
สามร้อยห้าสิบ
ลูกเลดิสตัว เลดิสเลดิสอะไรนะที่เมียฝรั่งเขากินน่ะ
พักอีกยังเนี่ย
ยี่สิบบาทนะ
อ๋อ คือซื้อแคบหมู
เลยเสือ
ขายอยู่ยี่สิบบาทไม่ต้องซื้อเพิ่มแถมฟรีจ้ะ
อืมอร่อยจริงด้วย
อร่อยอร่อยเดียวพี่
ไป
อร่อยปุ๊อร่อย อร่อย
ลุงไปเส้นนู้นเราไปเส้นนี้ไหม
ไป ไปทางไหนก็ไป
หรือว่ายังไง
เดินรอบไปทั่วๆเลย
ไปได้ทุกซอย
เราต้องมีน้ำพริกหนุ่มกินรถเราว่าน้ำพริกปลาร้าเราหมดแล้วเดี๋ยวบองเราหมดแล้ว
หมูหมู
นี่ครั้งก่อนที่เราไปดอยนั้นเราซื้อผักอันนี้ไปนะ
เอาไปพัดก็ได้นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้กลับนะสิมันจะเหี่ยวก่อน นี่เมียอะโวคาโดนี่
ข้าวพาริดอยสิบบาท
เป็นตาแซ่บเนาะ
ดอลละสิบบาท
ดอละ ดอละสิบบาท
ตาชิมได้นะคะ
ค่ะ
อ่าร้อยหกสิบบาทจ้าขายราคาส่งค่ะ
มาเจอกันโดยบังเอิญ
เราไปเรามาเจอผัว
กินหมูป่าไหมฮะกินหมูป่าไหม
ตรงไหนพี่
เยอะมากเลย
นั่นไง บักไงหนึ่ง
หมูป่าแล้วรสเนื้อดี
ผู้หญิงไม่เกี่ยวผู้หญิงไม่เกี่ยว
ใหญ่เนื้อจะหวานกว่า
ผู้หญิงไม่เกี่ยวได้ไงผู้หญิงไม่มีท้องเลยไงนะเออ
น้ำมีค่ะด้านใน
โอ้โห
อ๋อพี่ซื้อมาก่อนเลยค่ะ
จะมียอดยอดฟักแมวไม่มีเหรอครับ
มาลองหอมมาดิ
สี่โลร้อยอะโวคาโดทางนี้สี่โลร้อยลูกมะระหวานปักธิดาเลย
อะโวคาโด
เนาะคือฝรั่งไร้เม็ดเลย
ทำอะไรกินแกงเหมือนกันต้มเหมือนกันเนี่ยเหรอคะ
ใช่ผัดจืด
ก็จะบ้าง ย่าชิซื้อนี่ไปดีกว่า
เลือกได้ค่ะ
กี่วันมาถึงเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถึงไหม
นี่อยู่ได้แฟนที่ไม่เสีย
บ่ฮู้เฮ็ดกินได้เพราะยาอาซิอยู่ปัจจุบันจะ
หลายวันกว่าจะถึงว่ะ
อืมหลายวัน
อันนี้อยู่ได้แฟนที่นะพี่สาว
นี่ซื้อแนวมันได้กินเลยนี่
หาได้เป็นอาทิตย์เหรอเดี๋ยวลองไปชิมดู
ใช่ไม่ต้องแช่ตู้อยู่ได้
เดี๋ยวลองไปชิมดูแล้วกัน
เท่าไหร่เอากิโลดีจ้าเนี่ยความแหน
เอาสามเอาสาม
โลละยี่สิบบาท สามโลละ
สามโลก็ได้ค่ะ
ถ้าพี่แช่ตู้เย็นนี่อยู่ได้เป็นเดือนเลย
สามโล
อ๋อ
สามโลห้าสิบ
อันนี้อะไร
อันนี้ถั่วหวาน
บาท
ถั่วหวาน
หวาน
เอาไปผัด
อันนี้คือผัดเหรอคะ
หวานกรอบ ใช่คล้ายๆถั่วลันเตา
ผัดเหมือนผัดถั่วลันเตา
แต่อันนี้กรอบกว่าหวานกว่า
อ๋อ เอานี้ด้วย
ถ้ากินตัวนี้ถั่วลันเตาไม่อยากกิน
อันนี้อยู่ได้หลายวันไหมจนกว่าจะถึงบ้าน
ใช่ เดี๋ยวแม่ค้าเอาลงออกให้
เอานี้ด้วยค่ะ เราเขาเขาไปซื้อ เขาไปซื้อหมูป่า
เขาซื้อหมูเรากินผักเออ
เราซื้อผักไปใส่กับหมูป่าเขา
เออ
ต้องต้องด้วยกัน
กองมาเลอะเทอะเลย
แล้วคราวนี้แม่ด้วยพี่สาวพี่ไปหลายวันเนาะไปหลายวันไม่ต้องไป
ฮะ ไม่ได้
ถ้าพี่จะกินเย็นนี้พรุ่งนี้นี่ได้อยู่แต่พี่ไปหลายวันไม่ต้องไป
จะถึงบ้าน
หลายวันนี้เอาตัวนี้ไปไม่เสีย
เป็นเท่าไหร่คะ
ได้ไหมค่ะ
หนึ่งร้อย
อะโวคาโดเขาขายยังไง
หนึ่งร้อยเราหิ้วจนปวดแขน
สี่โลร้อยสามโลร้อยนี่แหละ
พี่น่าซื้อเนาะ
ให้แม่ด้วยเหรอพี่สาวพี่ก็เหลือ
เอาไหม
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพอมากเลย
ป้าหิวนัก <laughs> ไป มาทางนี้ มาทางนู้น ไปทางไหน ไปทางคุณ
เห็นเนื้อหมูตกใจ
ยี่สิบบาทเองจ้า
กองมาเลอะเทอะ
เดี๋ยวเดินก่อนเดินก่อนค่อยซื้อเดี๋ยวหิ้วหนัก
ไป เดินไป
ฮะ
หนูป้าเต็มเลย
หิวแล้วเนี่ยนักปึ๊กเลย ยังไม่มาไม่มา อ๋อนี่คือเนื้อหมูป่าเหรอเยอะจังเลยเนื้อหมูป่า
อ๋อนี่ไงพริกกระเหรี่ยงที่มันเผ็ดเผ็ดอ่ะ
เอา แล้ว
อืม
ขายได้ไหม
เนี่ยพริกกระเหรี่ยง
ขายได้อยู่เนาะ
จะเผ็ดมากเลยนะ
ซื้อไปดูไหม
อุ้ยตายแล้ว
ลุงซื้ออยู่ฮะ
ถ่ายได้แต่ถ่ายนิดเดียวนั่นแหละ
เหรอเออไม่เอาดีกว่าเนาะ
นี่ไงมันติดติดนิดหน่อยเราไปทางนู้น
โอ้ยแหนม
เอาอะไรดีจ้าแค่หมูจ้า หมูหวาน หมูฝอยจ้า ชิมได้ค่ะ
มีแต่ทางนู้นไม่มีแต่เนื้อหมู
ผลไม้ทางนู้น
อ๋อถ้าหากว่าเก็บไว้หลายวันเนี่ยเขาจะเจาะถุงให้เรานะ
ออกอากาศออก
ได้สองถุงสามสิบไม่เอาสามถุงเหรอห้าสิบบาทเองแม่
รู้แล้วมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาเมื่อวานที่เราว่าที่เรามาน่ะมันตลาดมันวายแล้ว
แมน
แล้วมันขึ้นลง ขอบคุณมากค่ะ
ไป นั้นสามโลร้อย
ที่เราไม่เคยกิน
ไอบัวหิมะอะไรอ่ะ อันนั้นก็
นี่อะไรอ่ะแต่เราก็อยากเราก็อยากซื้อแต่ว่าเรา
ไม่ได้เรา เราบ้านไกล
อะไรเนี่ยผักคุยเล้ง
แม่ค้าตัวน้อย
ก็อยากซื้อแต่ว่าเราหลายวันกว่าจะถึงบ้าน
ยี่สิบบาทจ้า
พริกสดอย่างนี้
สามกองยี่สิบบาทศูนย์สามแม่ค้าร้อยสามกองห้าสิบ
โอ้ย
เนี่ยก็คืนนี้ไป
อยู่ได้
ผัก
โรงเรียนแล้วจ้า
หลายวันกว่าจะถึงบ้านเลยเนี่ย
เป็นอาทิตย์ก็ไม่เสียทั้งดอกทั้งกล้ามผัดได้เลยหน้าหนาวนี่ผัดไม่เสียไม่เหมือนหน้าฝนหน้าฝนนี่ก็โดนฝนทุกวัน
โอ้ยไม่
อันนี้นี่หน้าหนาวนี่ไม่มีผักเสียจ้าสามกองห้าสิบบาทนี่
ไม่ได้หรอก
องุ่นไหมคะเต็มโลร้อยเดียวลดราคาทุกอย่างรวมได้หมดเราปีลดสองร้อยนะจ๊ะ
ไม่ได้กินอะไร
อามาองุ่นใส่มันอร่อย
อะไรเนี่ยพี่ก็น่ากินนะปุ๊
หมดแค่นี้เหรอ
ยันนู่น
ได้จ้า
แคบหมูก็ชิมได้ลองชิมก่อน
อันนี้หมูกระจกถุงละร้อยด้านบนไร้มันสาม
เราซื้อแค่หมูไปฝากไม่น้อย
ไหมคะพี่จ๋าชิมได้เลยค่ะ
จะได้แวะไม่นกไหมเนี่ย
หวานดีจ้า
สามห้าร้อย
ป้าแตง
จะกินอะไรไม่รู้
ป้าแตน FC ว่าป้าแตน FC ว่า เออ
ผักแมวผักแมว
ไม่เคยกิน
ผักแมว
มันอยู่ได้เหรอ
เอาอยู่ได้ลุงก็ซื้อเดินมัดหนึ่งหนึ่ง
เหรอ
เออ
กว่าจะถึงบ้านเป็นสองสามวันเลยนะ
เราต้องซื้อถังโฟมมาป้า
ฮะ
เราซื้อถังโฟม
ซื้อกล่องโฟมใส่
ใช่มันก็เก็บได้นาน ไม่รู้จะซื้ออะไรโอ้โหมันเยอะมากเลย
ไม่รู้จะซื้ออะไรมันเยอะไปหมด
มันเยอะจริง
น้ำน้ำพริกหนุ่มมันน่าอร่อยมากเลย
ๆมันมันมันมีแต่ของแบบ
ฮะน้ำพริกหนุ่มเหรอ
มันอร่อยมากเลย
แผนกชิมนี่
แต่มันอร่อยจริง
ชิมตลอด
ๆนะกินแล้วติดใจ
เขากินอย่างนี้เหรอเสือกินอ๋อ
แต่มันอร่อย มันอร่อย
ธรรมดามันไม่เผ็ดใช่ไหม
ครับ
มันไม่ติด
แมงดาด้วยนะคะ